สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการออกแบบงานกราฟิกนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint อย่างไรให้น่าสนใจนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำเป็นงานสื่อ ซี เอ ไอ นะครับออกแบบงานสื่อ ซี เอ ไอ แล้วก็ในหน้านี้ก็จะเป็นผู้จัดทำนะครับ เราจะออกแบบอย่างไรนะครับ ฉากหลังทำยังไงนะครับ รูปภาพนะครับทำให้มีขอบอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ หรือว่าตัวหนังสือนะครับให้มีระยะห่างอย่างเงี้ยทำยังไง แล้วก็ ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ไม่ให้มันห่างมากเนี่ยจะมีเทคนิคยังไงนะครับ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการทำเทคนิคทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวไปตัดฉากหลังรูปมาก่อนนะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นไปที่เว็บนะครับ remove dot bg ก่อนนะฮะ แล้วก็ upload image นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับที่เราจะใช้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป เลือกรูปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็อัปโหลดรูปเข้ามานะครับ อ่าตัดฉากหลังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับในที่นี้ก็จะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะ ก็เซฟลงไปนะครับ เมื่อได้รูปแล้วนะครับโอเคนะครับในที่นี้นะครับผมจะทำการย่อรูปนี้นะครับ ให้เป็นรูปเล็กๆนะครับเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างประกอบนะครับ เวลาเราทำนะฮะ ทีนี้เราจะเริ่มยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะมาทำฉากหลังก่อนนะครับ ฉากหลังก็ไม่ยากเลยนะครับ อาจจะวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาประมาณ นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็เติมสีนะครับ เติมสีลงไปนะครับ ในที่นี้ผมใช้สีเข้มๆนิดนึงนะฮะ ทีนี้ทำให้มันเอียงได้ยังไงรูปนี้นะครับ วิธีการนะครับ คลิกเมาส์ขวาที่รูปนะฮะ แล้วไปที่แก้ไขจุดนะครับ มันก็จะมีจุดดำขึ้นมาแบบนี้ สี่ จุดนะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้นะครับ ตรงจุดดำนะครับ มันก็จะเกิดลูกศรสีทิศขึ้นมา หมายความว่าให้เรากดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ทำการลากไปอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่เราลากเมาส์ไปเราจะเห็นนะครับเป็นเส้นปะนะครับ เราก็ดูว่ามันจะเอียงประมาณไหนนะครับ อยู่ที่เรานะครับตรงนี้นะฮะ พอเราเอียงได้ระยะแล้วเราก็ปล่อยเมาส์โอเคนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับภาพแรกนะฮะ ภาพที่สองนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเริ่มตรงนี้ก็ได้นะฮะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา เงี้ยนะฮะ แล้วก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับก็เติมสีลงไปนะครับทีนี้ผมจะเติมสีเขียวอ่อนๆก็แล้วกัน แล้วทำไงให้มันเอียงก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้โดยการคลิกขวาก่อนนะฮะ แก้ไขจุดครับ มันก็เกิดจุดดำสี่จุดขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากมานะครับ เนี่ยพอเราลากมาเราก็จะเห็นอ๋อจุดที่เราจะให้มันซ้อนทับกันก็คือประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ลงไปตรงนี้ นี้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับจุดที่หนึ่งนะฮะพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับด้านบนนะครับเราจะทำเป็นรูปร่างนะครับอิสระนะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับวิธีการนะฮะเนี่ยเครื่องมือที่ชื่อว่ารูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ อยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้นะฮะ เส้นรูปแบบอิสระรูปร่างนะครับคลิกตรงนี้ลงไปนะครับเมาส์จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปเริ่มจุดไหนก็ได้นะครับอ่าสมมติว่าผมจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีเส้นนะครับจะมีเส้นขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เราจะไปจุดที่สองตรงไหนนะครับเราก็ไปคลิกที่จุดนั้นนะครับทีนี้ถ้าอยากรักษาระดับเส้นตรงนะครับให้กดชิปแช่ไว้นะครับเนี่ยกดชิปแช่ไว้เวลาเราเลื่อนเมาส์ขึ้นลงเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงตลอดอย่างนี้นะครับ พอมาถึงตำแหน่งที่เราต้องการจะ ปรับมุมนะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก่อนอย่างนี้นะครับ และทีนี้ก็ลงมาข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะรักษาเส้นตรงนะครับอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ขยับเมาส์มาทางนี้นะฮะ เรามาดูว่าเราจะเอียงนะครับประมาณไหนนะครับสมมติว่าจะเอียงประมาณนี้นะครับเราก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งก่อนนะฮะ แล้วก็เอียงอีก จับเอียงอีกก็เอียงต่อนะครับแล้วก็เอียงขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะกลับไปที่จุดเริ่มต้น อย่างนี้นะครับพอเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นเราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้ก็คลิกได้เลย นะครับมันก็จะเกิดเป็นภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าจุดไหนเราไม่พอใจเราก็คลิกขวานะครับแก้ไขจุดนะครับก็คลิกที่จุดดำย้ายตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบ จากนั้นก็เติมสีลงไปนะครับเติมสีลงไปโอเคนะครับแล้วก็ได้สีละนะครับ จากนั้นเราอาจจะนะครับเพิ่มรูปร่างนะครับเข้าไปตรงนี้อีกนะครับก็ใช้เครื่องมือเดิมนี่แหละนะครับ รูปแบบอิสระรูปร่างนะฮะรูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ จากนั้นก็มาดูว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนนะครับอาจจะเอียงมาอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่มีทฤษฎีอะไรนะครับทฤษฎีเราชอบแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นเลยนะฮะ จะเอียงไปประมาณไหนนะฮะ เอียงไปประมาณไหน นะครับเอียงไปถึงตรงไหน แล้วแต่เรานะฮะตัวนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับกลับมาที่จุดเริ่มต้นอ่าอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับเติมสีนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็นะครับเดี๋ยวในส่วนพื้นหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเอารูปมาทำก่อนเดี๋ยวเราค่อย ค่อยทำรูปร่างปิดก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ไปนำรูปภาพนะครับที่เราตัดฉากหลังเข้ามานะครับแทรก รูปภาพอุปกรณ์นี้นะครับก็ไปนำเข้ามานะครับ โอเคนะครับเมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาวางตำแหน่งนะครับย่อขยายนะครับให้เหมาะสมกับหน้าจอนะครับ หรือเราจะตัดส่วนไหนออกก็ไปที่เครื่องมือครอบตัดนะฮะผมจะตัดออกนะฮะ ตรงนี้จะใช้แค่นี้ก็พอนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้พื้นที่โล่งๆก็ดึงเข้ามานะฮะ โอเคข้างบนนะฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ครอบตัดนะครับโอเคนะครับก็จะใช้รูปประมาณนี้นะครับแต่เนื่องจากว่านะฮะรูปของเราเนี่ยนะฮะเวลามันไปวางกับพื้นหลังเนี่ยฮะ มันจะจมนะครับมันจะจมนะครับมันจะไม่ ทำให้ภาพเด่นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใส่ขอบนะครับใส่ขอบอาจจะเป็นขอบสีขาวนะครับเพื่อให้ภาพของเราเนี่ยมันเด่นนะฮะ วิธีการทำยังไงนะครับมันถึงจะมีขอบนะฮะ ใช้หลักการตรงนี้นะครับ ไปที่นะครับ เอฟเฟกต์รูปร่างของภาพนะฮะ แล้วก็ไปเลือกเงานะครับเลือกเงา จากนั้นนะฮะให้เป็นเงาแบบนี้นะครับเงาที่อยู่ตรงกลางนี้ครับ กึ่งกลางพูดง่ายๆนะกึ่งกลาง แล้วก็คลิกลงไป นะครับ แต่ทีนี้เราต้องการให้มันเป็นเงาสีดำเอ้ยสีขาวโทษทีนะฮะทำยังไงนะครับแล้วก็คลิกที่ ปุ่มเดิมนะครับมาที่เงาเหมือนเดิมแต่มาล่างสุดนะครับอ่ามันจะมีตัวเลือกนะฮะ ตัวเลือกเงาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็คลิกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีครับตรงนี้นะเปลี่ยนสี นี่ลงไปนะครับ แล้วก็นะครับไม่ชัดเนี่ยเราให้มันเป็นศูนย์เลยนะครับตรงไม่ชัดให้มันเป็นศูนย์เลย นะครับ ความโปร่งใสนะครับความโปร่งใสหมายความว่าถ้ามันโปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเอามาเป็นศูนย์เหมือนกัน นะครับเราต้องการความ ความชัดของสีขาวนะครับ จากนั้นนะจากนั้น มันได้แค่นี้อ่ะนะทำยังไงจะให้ได้เงาเยอะกว่านี้นะครับ เราก็ต้องมานะครับลองเพิ่มขนาดดูนะครับตอนนี้มันขนาดเท่าไหร่นะครับทีนี้เราก็ลองเพิ่มขนาดเข้ามานะฮะ อ่าโอเคส่วนผมใช้สักร้อยแปดนะฮะ พอเพิ่มขนาดเข้ามาแล้วนะครับอ่ามุมมันก็ไม่ได้อีกนะครับมันมันไปข้างหลังนะฮะ แล้วก็ทำการปรับมุมมันนะฮะผมจะคลิกปรับมุมมันตรงนี้นะ อ่าประมาณสักยี่สิบนะฮะ พอได้มุมยี่สิบ องศาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้อีกเราก็มาปรับระยะห่างมันนะว่าจะห่างเท่าไหร่ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ พอเราปรับระยะห่างนะครับอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับ ดูว่าระยะห่างประมาณเท่าไหร่ที่ ที่เราได้เห็นขอบนะครับเห็นขอบแบบนี้นะฮะ นะครับน่าจะได้ประมาณนี้นะครับในการปรับเงานะฮะ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือนะครับมันก็คมชัดนะฮะเป็นเงาคมชัดนะครับไม่เบลอนะฮะ ส่วนที่เหลือนะครับ เราเก็บตกเองก็ได้นะครับในส่วนที่เหลือเราเก็บตกเองเช่นตรงไหล่นี้นะครับ วิธีการเก็บตกก็ไม่ยากนะครับเราก็ใช้เครื่องมือนะฮะที่ชื่อว่านะครับเส้นโค้งก็ได้หรืออิสระรูปร่างก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอิสระรูปร่างเนี่ยก็คลิกไปที่อิสระรูปร่างนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มนะครับตรงที่เราจะทำเงาเพิ่มนะฮะตรงนี้นะฮะผมก็จะคลิกตรงนี้นะฮะ นะครับพอคลิกแล้วก็จะมีเส้นมาแต่ตอนนี้เราจะคลิกเส้นไปไกลนะฮะ คลิกไปตามรอยต่อนะครับตรงนี้นะฮะ ผมก็คลิกไปนะฮะ อย่างนี้นะครับก็กลับมาตรงนี้นะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็นะครับเราคิดว่ามันจะโค้งไปประมาณไหนก็ขยับเส้นไปนะฮะ อย่างนี้นะฮะ อ่า และผลสุดท้ายก็ให้กลับมาที่จุดเดิม อย่างนี้นะครับ นะเราก็จะได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับเติมสีขาวลงไป และเราก็ให้รูปเนี้ยนะครับมาด้านบนนะฮะคลิกขวา นำมาไว้ข้างหน้าสุด อ่าโอเคนะครับเราก็จะได้ขอบขาวที่ นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ให้เห็นขอบลักษณะนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ถือว่าจัดการรูปเรียบร้อยนะครับส่วนรูปถ้ามันนะครับมืดไปนะครับเราก็มาปรับความสว่างได้นะครับมาที่รูปแบบรูปภาพนะครับมาที่การแก้ไข นะครับ แล้วเราก็มาเลือกความสว่างนะครับ หรืออาจจะมาเลือกนะครับตัวเลือกการแก้ไขรูปภาพตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ความสว่างเห็นไหมครับตอนนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลิกเพิ่มนะครับ เอากี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับแล้วก็ดูภาพนะครับว่าโอเคสว่างพอหรือยังนะครับ หรือว่ายังมืดอยู่หรือว่าสว่างเกินไปแล้วก็ปรับนะครับให้ค่าที่มันเหมาะสมนะตรงนี้ในการเพิ่มความสว่างของภาพนะครับ โอเคนะครับเมื่อได้ความสว่างของภาพแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำรูปร่างตัวนี้นะครับปิดด้านล่างนะฮะ ก็ใช้เครื่องมือนะครับ สี่เหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมนะครับหรือจะอิสระรูปร่างทำได้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ สมมติว่าจะใช้ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างก็ไม่มีนะครับ ไม่เอานะฮะ แล้วก็ในที่จะใช้เป็นสีเขียวนะฮะ จากนั้นนะครับจะทำให้นะครับมันเปลี่ยนรูปทรงยังไงก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับ แก้ไขจุดครับ อ่า แล้วก็นะครับจะเอาเอียงประมาณไหนแล้วก็จับเอียงเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ จะเอียงมามุมนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ปรับอีกนิดนึงก็ได้ อย่างนี้ นะครับ อพอใจหรือยังถ้าพอใจแล้วก็คลิกที่ว่างก็จบมีแค่นี้เองนะฮะ ไม่ยากไม่ยากนะฮะ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ แล้วก็ไปที่กล่องข้อความนะฮะ กล่องข้อความนะฮะ แล้วก็วาดกรอบข้อความขึ้นมานะครับ พิมพ์ข้อมูลเราลงไปนะครับ นายอภิวัฒน์นะฮะ วงกันหานะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ใส่ข้อมูลลงไปนะฮะ เป็น ครู ชำนาญการพิเศษนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะฮะ สำนักงานนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกข้อมูลหนึ่งก็คือผู้จัดทำนะฮะ ผู้จัดทำแล้วก็โอเคก๊อปเลยนะฮะ แล้วก็แก้เป็นผู้จัดทำนะฮะ นี้นะฮะ ผู้จัดทำ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราพิมพ์ข้อความเสร็จนะฮะต่อไปเราก็จะมาจัดการ ข้อความนะครับให้มันสวยงามทำยังไงนะครับ ตัวแรกเลยนะครับอ่ะตัวหนาเนาะตัวหนา เปลี่ยนฟอนต์นะฮะแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับที่น่าสนใจนะครับใส่เข้าไปนะฮะ ปรับนะครับ อ่ะอย่างนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ จัดการเสร็จนะครับ เราจะให้ฟอนต์นี้นะครับมันน่าสนใจขึ้นมาหรือมันเด่นขึ้นมาก็อาจจะใส่ขอบให้มันนะครับ ก็มาที่จัดรูปแบบรูปร่างนะครับจัดรูปแบบรูปร่าง เส้นกรอบข้อความนะครับแล้วก็เลือกขอบว่าจะเอาขอบสีอะไรอย่างนี้นะครับ ความหนานะครับ ตรงนี้นะฮะ ทีนี้สังเกตว่านะครับยิ่งเราไปทำขอบหนานะครับสีนะครับมันก็จะหายไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของเทคนิคการทำตัวหนังสือเนี่ยมีขอบนะฮะ ก็แนะนำหลายครั้งแล้วนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือให้ Copy นะครับตัวหนังสือก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ Ctrl C Ctrl V อย่างนี้นะครับ Copy ออกมานะครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยตัวแรกนะครับ เราจะให้เป็นเงาสีสีดำอ่ะสมมติว่าเป็นเงาสีดำนะครับ เราก็เลือกนะครับตัวอักษรเป็นสีดำนะครับ เส้นขอบเป็นสีดำนะฮะจากนั้นก็มาที่นะครับความหนานะครับ ความหนา แล้วก็เส้นเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นนะครับเส้นทึบนะฮะเลือกเส้นกรอบข้อความเป็นเส้นทึบนะฮะแล้วก็เพิ่มตัวนี้ฮะเพิ่มตัวนี้นะครับเห็นไหมมันมืดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นตัวหนังสือเราเนี่ยตัวนี้นะครับเราก็เปลี่ยนสีซะนะฮะให้เป็นสีสว่างนะฮะอย่างเงี้ยเป็นสีขาว แล้วใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะตัวหนังสือเราก็จะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของผู้จัดทำนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับทำยังไงนะฮะอ่ะเราก็เปลี่ยนฟอนต์เลยเหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ฟอนต์ พี เอส แอล ก็แล้วกันนะฮะ ฟอนต์นี้ก็แนะนำหลายครั้งนะครับ ให้ไปหาฟอนต์สวยๆนะครับ อยู่ที่นะครับ font dot com นะครับ แล้วก็ typeface นะครับ .com นะฮะ ก็จะมีฟอนต์สวยๆเยอะๆเลยนะครับ พี เอส แอล ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ขยายนะครับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นเนาะอ่าให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีอ่าชื่อตัวเองพิมพ์ผิดเนี่ยโอเคนะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับให้มันเข้ากับนะครับงานของเราเนาะอ่ะสีตัวหนังสือนะครับ ก็ออกเข้มๆนะฮะอย่างนี้เลยจะได้อ่านง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นว่านะฮะลองขยายขึ้นอีกนิดนึงนะฮะเมื่อเรานะครับขยายตัวหนังสือขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาคือระยะห่างเห็นไหมครับ ระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยนะครับ มันห่างมากเกินไปนะครับ เราจะมีวิธีการปรับระยะห่างนะครับ ให้มันชิดกันมากขึ้นเนี่ยมีวิธีการทำยังไงนะครับ เทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือนะครับสมมติว่าสามบรรทัดเนี้ยนะครับ ผมจะไม่ให้ห่างกันมากนะครับ ผมก็จะคลุมดำแบบนี้นะครับ คลุมดำแบบนี้นะฮะและมาที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ระยะห่างบรรทัดนะครับ ระยะห่างบรรทัด คลิกลงไปครับ จากนั้นเราจะเห็น หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ยิ่งห่างมากนะพวกนี้ยิ่งห่างมากนะฮะให้มาที่ตัวเลือกระยะห่างบรรทัดตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมาโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกระยะห่างบรรทัดตรงนี้นะครับ มันเป็นคำว่าบรรทัดเดียวนะฮะให้เราเปลี่ยนเป็นหลายบรรทัด อ่าให้เปลี่ยนเป็นหลายบรรทัด จากนั้นนะครับตรงนี้นะตัวเลขนี้นะครับ ให้เอาสัก ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดแปด นะครับผมจะเอา ศูนย์จุดแปด ก็แล้วกันนะครับ อย่าให้มันถึงหนึ่งนะพูดง่ายๆมันน้อยกว่าหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้ ศูนย์จุดแปด ก็ได้ก็ดูก่อนนะก็กดตกลงอ่าโอเคไหมอย่างนี้ครับ ศูนย์จุดแปด โอเคไหมนะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับถ้ามันชิดไปก็ลองปรับดูนะ ลองปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ดูซิตกลง อ่าโอเคนะครับสวยละนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด ได้นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับ ชื่อเรานะครับมันก็ควรจะโดดเด่นขึ้นมานะครับ เราก็ทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นนะครับโดยการเพิ่มขนาดตรงนี้นะครับ เพิ่มขนาดลงไปแบบนี้นะฮะ เนี่ย เสร็จแล้วก็นะครับอาจจะให้มันเป็นตัวหนานะครับเพื่อให้มันเด่นนะฮะ เสร็จแล้วนะครับบางทีตัวหนังสือนะครับมันชิดกันนะครับ ถ้าเราอยากให้มันดู art art หน่อยนะครับให้มันดู art art ก็คือศิลปะนิดนึงนะครับ เราก็นะครับมาเลือกตรงนี้ครับ ที่มันเป็น คำสั่ง เอ วี ตรงนี้นะฮะ ระยะห่างตัวอักขระนะฮะ คลิกลงไปนะครับ มันก็จะมีแน่นมากเห็นไหมครับแน่นมากนะฮะ ชิดนะชิดกันนะฮะปกติ แล้วก็หลวม อ่าเห็นไหมครับถ้าหลวมมากก็ไม่สวยนะฮะเราก็อาจจะใช้ประมาณหลวมนะครับ มันก็จะมีช่องไฟระยะห่างนะครับทำให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะฮะ เราก็ใช้เทคนิคลักษณะนี้นะครับ มันก็จะทำให้นะครับเวลาเราดูเนี่ยมันก็จะเป็นงานเหมือนงานเขาเรียกงานศิลปะนะฮะ ตัวหนังสือนี้หนาใหญ่เด่นขึ้นมานะครับแล้วก็มีระยะห่างนะฮะ ส่วนตัวหนังสือนะครับคำอธิบายปกติก็มีขนาดเล็กลงนะครับใกล้บรรทัดชิดกันนะครับ หรือระยะห่างระหว่างนะครับชื่อกับตัวนี้ก็อาจจะห่างกันสักหนึ่งบรรทัดก็ได้หรือระยะห่างแบบนี้ก็ดูดีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนผู้จะทำนะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ดูว่าชิดกันแบบนี้โอเคไหมนะ ถ้ามันห่างมันจะเป็นยังไงก็ลองเช็คดูก่อนก็ได้นะครับ นะหลวมนะถ้ามันหลวมมันเป็นยังไง อ่ามันจะดีไหมนะครับ ก็ลองเช็คก่อนนะฮะ ถ้ามันไม่โอเคเราก็ใช้แบบเดิม อลองทำดูครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อ่าก็มาดูว่าระหว่างห่างกับไม่ห่างนะฮะอันไหนมันสวยนะฮะ ถ้าห่างแล้วมันสวยก็ทำนะฮะถ้าไม่สวยก็ไม่ต้องทำอย่างนี้นะฮะเราก็ลองเช็คงานของเราดูนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้นะครับการออกแบบนะฮะการออกแบบสไลด์นะครับหรือว่าออกแบบงานกราฟิกนะครับ ที่มันมีรูปภาพนะครับ อ๋อลืมบอกอีกนิดนึงนะครับตอนที่เราวาดตรงนี้นะฮะตอนที่เราวาดรูปนี้นะครับ ถ้านะครับ สัดส่วนมันไม่ได้นะครับเราก็แก้ไขโดยการคลิกขวาแก้ไขจุดอย่างนี้ด้วยนะฮะแก้ไขจุดนะครับแล้วเราก็ลองปรับนะฮะปรับจุดปรับอะไรพวกนี้นะครับ ให้มัน เหมาะสมใกล้เคียงที่สุดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วลอง วางดูนะฮะ ให้มันเกิดขอบกดอ่าเกิดขอบเกิดเงานะฮะ อย่างนี้นะครับ ก็มาดูอีกทีนึงนะฮะ หรือทำเสร็จนะครับเราจะกรุ๊ปมันนะฮะจะกรุ๊ปภาพนะครับให้เป็นภาพเดียวกันก็ได้นะครับ วิธีการกรุ๊ปก็คือนะครับลากคลุมแบบนี้นะฮะ เนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกันจริงๆก็เราก็ Ctrl G นะครับ Ctrl G นะฮะ เสร็จแล้วก็อาจจะปรับขนาดนะครับมันใหญ่ไปย่อให้มันเล็กลงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาใส่ดูนะฮะ โอเคหรือยังนะฮะหรือภาพนี้นะครับจะลด ตรงนี้ลงมานะครับ ยืดมันออกไป นะครับ คลิกขวาแก้ไขจุดนะฮะ ปรับ มุมปรับอะไรให้มันได้นะครับ ขยับให้มันลงตัว นี่นะครับ โอเคนะครับน่าจะนะฮะถ้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่า เราทำงานกราฟิกออกมาแล้วน่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่าตัวหนังสือนะครับ มีความโดดเด่นนะครับมีการเน้นมีระยะห่างตอนนี้ระยะห่างบรรทัดก็ไม่ไม่มากเกินไปนะครับมันก็มองเป็นงานศิลปะงานกราฟิกนะครับตัวนี้ก็จะมีเงานะครับทำให้ตัวหนังสือเด่นเน้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูปเราก็จะมีขอบนะครับที่คมชัดนะครับไม่ใช่เบลอนะฮะคมชัดแบบนี้มันก็จะเน้นให้ภาพของเราเด่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่จะทำให้งานกราฟิกของเรานั้นนะครับโดดเด่นน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับยังไงก็ไปลองฝึกลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ